ต่อมานะครับเป็นหัวข้อ ระบบบริหารจัดการข้อมูลแผนโครงการในอนาคต หรือว่าการตัด CAD เนี่ยแหละเดี๋ยวมันจะตัด CAD กันนะครับ ตัด CAD ไฟล์ยังไงส่วนใหญ่ตัด CAD ไฟล์ผมจะแจ้งก่อนคือพี่ๆออกแบบจะใช้กันเยอะ ซึ่งไม่มีปัญหาเขาใช้กันได้ค่อนข้างคล่องคล่องแคล่วอยู่แล้วนะครับคล่องแคล่วอยู่แล้ว วิธีการกดเข้าไปที่เมนูนะครับระบบบริหารจัดการข้อมูลแผนที่โครงการในอนาคต แล้วก็งานวางท่อที่มีแผนโครงการนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็กดมา สร้างพื้นที่ก่อนนะครับ ว่าเราจะตัด CAD บริเวณไหน นะครับเราตัด CAD บริเวณไหนแล้วกดอันนี้เป็นท่อจ่ายเนาะกดเลือกพื้นที่ก่อนตัด CAD เป็นท่อจ่ายนะครับ กดวาดพื้นที่ แล้วก็ประเภทเนี่ยมันจะมีระบุให้ประเภทด้วย แล้วก็ระบุว่าตัด CAD สำหรับงานสำรวจออกแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นงานสำรวจออกแบบอยู่แล้วเนาะใช่ไหมครับ แล้วก็ เลือกประเภทงานนะครับ มันจะเป็นงานวางท่อจ่ายนะครับ สถานะงาน ต่างๆเนี่ยพี่ก็ใส่รายละเอียดได้ครบถ้วนเลย วัสดุส่วนใหญ่เป็นอะไรอ่ะเป็น พี วี ซี ขนาดท่อร้อยมิลนะครับ ชื่อสัญญานะครับ ในงานนี้ชื่อว่าอะไรพี่ก็กรอกให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลด้วย อีเมลเนี่ยจะสำหรับเวลาแจ้งเตือนอีเมลพี่เองนะครับเวลาแจ้งเตือนว่าเอ้ยตัด CAD ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ กดไปที่ข้อมูล เรียบร้อยง่ายมากการตัด CAD ไฟล์มีคำถามไหมพี่ ใช้เครื่องมือนะครับ งานวางท่อที่มีแผนโครงการ กดจุดนะครับ ที่เขียนว่าท่อจ่ายน้ำเนี่ยที่เป็น polygon เนี่ยด้านขวาขวาเนี่ยเห็นไหมครับสีน้ำเงินเนี่ยแล้วกดวาดพื้นที่ นะครับ แล้วใส่รายละเอียดปุ๊บปุ๊บใส่อีเมล แล้วกดส่ง แค่นี้เองการตัด CAD ไฟล์ ก็เรียบร้อยแล้ว ชั้นข้อมูลที่มามันจะมาทุก layer ทั้ง building block บล็อกบ้าน ท่อจ่าย ท่อประธาน ทุกอย่างมันมาหมดเลยนะครับ ถนนอะไรพวกนี้ชั้นข้อมูลจะมาครบถ้วนทุกทุกอันเลย อ่า วิธีการดูเดี๋ยวผม วิธีการดาวน์โหลดนะครับ พี่เข้าไปที่หน้าจอหลักหน้าจอแรก แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด CAD ไฟล์นะครับ ปึ๊บอ่า เสร็จแล้วนะครับ เลือกสาขาของพี่เองนะครับ ถ้ามีชื่อสัญญาก็พิมพ์ไป ถ้าไม่ ใส่ชื่อสัญญามันก็จะมาทั้งหมดทุกสัญญาเลยนะครับ แล้วก็ จะมีชื่องานตัด CAD เนาะ รายละเอียดต่างๆ แล้วด้านล่างจะมีสัญลักษณ์ลูกศรทิ่มลงเห็นไหมครับ CAD ไฟล์เนี่ย อันนี้คือการดาวน์โหลดนะ พี่กดเพื่อดาวน์โหลด CAD ไฟล์ที่พี่ตัดได้เลยนะครับ นะครับ CAD ไฟล์มันก็จะแสดงออกมานะครับ เห็นไหมเห็นไหมอ๋อเนี่ยมันจะมาทุกอันเลยทั้ง land base building block ถนน ทางน้ำท่อจ่ายรั้วบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับ คือรายงานสถานะ บางทีที่รู้สึกเออมันตัดแล้วมันยังไม่มามัน error ตรงไหนมันมีปัญหาตรงไหน ดูยังไงนะครับ เข้าไปที่เมนูเข้าไปที่รายงานสถานะ CAD ตรงด้านหน้าจะมีเมนูนี้อยู่นะครับ เลือกเข้าไปนะครับที่สาขาเรานะครับ พิมพ์ชื่อสัญญาเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ กดค้นหา ทีเนี้ยตัวนี้เนี่ยนะครับ มันแสดงว่างานตัด CAD เนี้ยชื่อสัญญาเนี้ยมันตัดได้เรียบร้อยสมบูรณ์ไหมนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์มันก็จะขึ้นว่าสมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์มันก็แสดงว่าสาเหตุที่ไม่สมบูรณ์อ่ะเนื่องจากอะไร บางทีเนี่ยพี่ไปอาจจะไปตัดข้ามสาขานี่สมมตินะหรือว่าไปเรื่องโปรแกรมมัน error นะครับ มันก็จะแสดงสาเหตุด้วยและที่สำคัญเลยแฟ CAD ไฟล์เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สาม เดือน ถ้าตัดแล้วเนี่ยตัดวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้แล้วนะครับ มันจะต้องให้เวลาในสคริปต์อะฮะระบบหลังบ้านอะเขาตัดช่วงหลังเลิกงานเนาะระบบมันจะมีการวิ่ง process วืดๆช่วงกลางคืน ตอนเช้ามาพี่ก็ไปดาวน์โหลดใช้งานได้แล้วนะครับ ตัดวันนี้ได้พรุ่งนี้นะครับวันรุ่งขึ้นนะครับ ดาวน์โหลดภายใน สาม เดือนเห็นไหมครับ วันที่สร้าง CAD กับวันที่หมดอายุ มันจะประมาณ สาม เดือนเนี่ยกุมภามีนาเมษาพฤษภานะครับ มีนาเมษาเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟล์จะอยู่ได้ สาม เดือน ถ้าเลยสามเดือนพี่ต้องมาตัดใหม่แค่นั้นเองนะครับ งงไหมพี่ไม่งง โอเค ต่อมานะครับ รายงาน จี เอส อันนี้เป็นรายงานประวัติการสร้าง CAD ไฟล์ ไลน์ ดี เอ็ม เอ มันจะมีอยู่ในหน้ารายงาน จี เอส ที่เข้ามาจากด้านหน้าเมนูเนี่ยครับรายงาน จี เอส นะครับ กดเข้ามาเนี่ยแล้วก็เลือกสาขาของเราเลือกวันที่นะครับ มันจะแสดงว่าเรามีการตัด CAD ไฟล์ ไลน์ ดี เอ็ม เอ เนี่ยนะครับ หรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยมันก็แสดงว่าตัดได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หรือข้อผิดพลาดอะไรบ้าง แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รายงานนี้ก็ดาวน์โหลดเป็น Excel ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวทำของจริงให้ดู มาตัด CAD ไฟล์กันนะครับ ตัด CAD ไฟล์ วิธีการตัด CAD ไฟล์ทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยพี่เข้าไปก่อนนะครับ ในบริเวณที่ต้องการตัด CAD ไฟล์ ต้องการตัด CAD ไฟล์ แล้วก็เลือกนะครับ การบริเอ่อนะครับ บริหารจัดการข้อมูลแผนโครงการในอนาคตนะครับ แล้วก็เลือกงานวันข้อที่มีแผนโครงการครับ เสร็จแล้วนะครับ พี่จิ้มตรงนี้ท่อจ่ายน้ำนะครับเราจะวาดพื้นที่สำหรับตัด CAD ไฟล์กันแล้วนะครับ สร้างพื้นที่เลย จิ้ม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 บนหน้าแผนที่ กดดับเบิลคลิกสองครั้งเพื่อเป็นการปิดนะครับ เลือกตัด CAD ไฟล์สำหรับงานออกแบบนะครับ ใส่สถานะต่างๆให้ครบถ้วนนะครับ วัสดุอะไรก็ได้นะครับ พี่พี่ก็กรอกรายละเอียดครบถ้วนนะครับ วัสดุขนาดท่อชื่อสัญญานะครับ โอเค เส้นทางอะไรต่างโอเค แล้วก็ใส่อีเมลไปด้วยนะครับ อีเมลเนี่ยมันจะ ช่วยแจ้งเตือนนะครับ เวลาไฟล์มันตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อย กดตกลงเลยครับ อันนี้คือการตัด CAD จบ ง่ายมากๆนะครับ สร้างพื้นที่กรอกรายละเอียดกดตกลงนะครับ มีคำถามไหมพี่ ถามได้ถามได้ <laughs> มีไหมฮะไม่มี โอเค ไม่มี ไม่มีนะครับ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะ ไม่มีเดี๋ยวผมไปสู่สุดท้ายนะครับ